สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ เดือน ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครูมวลชน
ที่ว่ากันงามเลยมัน
ก็มา อยู่สนามบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเฮานะครับ
เพราะว่าพี่
มานำเรียน ราคางัว ให้พี่ให้น้องได้รับทราบว่าแต่ละสนามเป็นจั่งใดสนามบ้านดอกไม้เป็นจั่งใด นะครับ เฮาก็สิชมไปนำกันบรรยากาศก็มันมื้อนี้อากาศเย็นดีสบายครับ บ่หนาวปานใด แต่บางสองมื้อที่แล้วโอ้หนาวหลายนะครับ บัดนี้ก็สิ เช็คราคางัวให้พี่น้องฟังนะครับ มาฮอดก็ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ครับคุณพ่อได้มาจากโตครับผม
สี่ตัวครับหนึ่งสอง
สี่โตนะครับเอาเปิดตัวนี้ก่อนนะพ่อเอารุ่นมินิเฮาถึงงัวไทยอืม
เอาเอาแม่นี่เอาหกพันห้า
แม่นี่เอา หกพันห้าร้อย นะครับเนาะเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อคันสนใจนี่เบิ่ง หกพันห้าร้อย อืมให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังไปนี่พี่น้องสนใจนี่คือตัวแรกของตาพ่อเนาะ อันต่อมาตัวตัวนี้เด้อพ่อ
เออตัวนี้ที่มองราคาที่เอาได้คือแปดเจ็ดพันห้าเนาะ
เก็บเก็บพันห้าเนาะ
เออ
ครับนี่ เป็นแม่แม่แม่สาว
แม่ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
แม่ได้ลูกตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ว่าท้องหรือบ่ท้องกับบ่ฮู้บ่งัว
นะเป็น งัวปล่อยทงบ่
งัวปล่อยทง
เออเอาเอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเอานะครับนี่ประเภทงัวไทยรุ่นมินิเฮามื้อนี้นะครับ นี่ตัวนี้คือตัวพ่อนี่
ตัวนี้ว่าหมื่น
หมื่นห้านะครับแม่น้อยตัวนี้แม่สาวน้อยนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอานะครับแม่สาวน้อยของตาพ่อเฮา อีกตัวนึงเดี๋ยวพออีกขาว อืม แม่ขาวได้เปิดเท่าไหร่พอ
ว่าเก้าพัน
เออ
หมื่น
หมื่นเก้าพันเนาะโอ้เป็นตาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเบิ่ง ท้องว่างหรือท้องท้องว่างก็
เก่ากับบ่ฮู้ปะ
โอ้โอ้
ก็ซื้อเพิ่นมา
งัวปล่อยกันเนาะเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
เออเดี๋ยวเบิ่งก็ว่าแม่นทอง
อืมเป็นตัวยันท้อง เอาพี่น้องสนใจก็สามารถ ติดต่อมาหาตาพอเขาได้ครับฝากเบอร์โทรได้พอ
ไปเลย ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่สอง
สี่สอง
สามสี่
สามสี่
ครับพ่อสมาน
พ่ออยู่อำเภอใดครับ
อยู่สุวรรณภูมิเลยล่ะ
พ่อ พ่อสมานอยู่สุวรรณภูมินี่นะครับพี่น้องสนใจก็
ครับ ครับ
มาเบิ่งสนามวันน้องไม้นี่ก็ได้แล้วก็คันสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายนะพ่อนะ
ครับเลย ครับ ครับ
เอาลูกหลานสิย่างต่อไป
เออ
ช่วงบรรยากาศสนามบัดออกไปครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมได้มาจากโตแล้วครับได้ไหม
ไอ้แม่สามตัวครับ
สามโตบ่ครับอันนี้แม่ก็ลูกบ่ครับนี่
แม่กับลูก
โอ้แม่ก็ลูก
แม่กับลูก
นี่นี่แม่นะครับ ว่าเกือบจะไทยไทยกลาง
ใช่ครับ
อืมไทยไทยกลาง นี่ลูกนี่ลูกมันครับ ลูกเถิก เถิก เปิดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เปิดอยู่ที่สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
อ่า เอา แม่ดำนี่กับแม่นวะ
แม่ดำกับแม่ครับ
อืมแม่ดำกับแม่นแม่ดำในท้องติครับ
แม่ดำท้องในหาเดือนแล้ว
ท้องได้หาเดือนพร้อมได้กินน่องเนาะอืมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
นี่คนมาถามหลายคนแล้วละ
แม่ดำ อืม เบิ่งเอาครับนี่ท้องแล้ว พร้อมเตรียมออกนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรนะครับ
ครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรเท่าไหร่ ท่านได้ห้อย
เบอร์โทรเบอร์เด้อ
เอาให้เบิ่งงัวก่อนหาเบอร์โทรนี่แหละครับมาเบิ่งเอานะครับแม่ดำม่าน มีทองพร้อมสิออก เอาไปปเลี้ยงนั่นกับคู่นั่นกับแม่ลูกครับ
ศูนย์เก้าสอง
เบอร์โทรศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
ครับผม
ห้อยหยังครับ
อ่านห้อยประสิทธิ์ครับ
ห้อยประสิทธิ์ยุยุบะยุอำเภอไหนครับ
อยู่อำเภอเมืองสวงครับ
เออเอาเอามันมานะครับเด้อนายห้อยนะครับสาธุอืม
ครับผมสาธุครับ
เอาให้พี่น้องชมครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อย สวัสดีครับคุณน้อง ได้ไปเรียกตัวหรือมั้เนี่ย ได้มาหลายตัวจ้ะ
จ้า
โอ้ตัวนี้กับแม่นติลูก
แม่นจ้ะ
โอ้ตัวนี้ ท้องว่างมาล่ะนี่
ไอ้นี่ผสมแล้วจ้ะ
อืมผสมแล้วผสม หลอดหรือผสมโต
ผสมหลอดจ้ะ
ผสมหลอดพ่อได้ลูก
อิหยังเกาะหัว
ซี่ไว้ซี่ไว้เอา เปิดเท่าไหร่ลูกนี่
แม่จักบาทเกาะ
สี่หมื่นเก้าพัน
อืมเปิดไปสี่หมื่นเก้าพันหาเนาะนี่คือตัวแรกนะครับอันนี้ก็แม่นวัด
นี่ก็แม่น
เสีย อืม มึงครับ นี่แม่ ท้องบ่ครับนี่แม่
อันนี้ก็ท้อง
ท้องคือกันสองเดือนกว่านะครับพี่น้องเบิ้ง งัวใหญ่ ผมจะให้พี่น้องเบิ้ง ป้าเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นต่อรองไหนเนาะป้า
ฮะ
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ได้แน่อยู่
เออรับประกัน หกถอน
รับ ประกันทุกถอน
ครับ นี่คือตัวที่สองแล้วเนาะแม่นี่ตัวที่สามกับแม่นบ่นี่
พุ่นตัวพุ่นตัวหู
ตัวพี่บ่โอ้ตัวพี่ อืมครับผมนี่ตัวนี้ เป็นตัวไปเลี้ยงนะครับ อ่ะ ว่างหรือทับเรากันครับป้า
ว่าง
ว่างท้องว่างนะครับแม่สาวบ่นี่
เมสาว
แม่สาวเปิดไปเท่าไหร่ครับป้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าต่อรองไหนนะครับ
ได้อยู่
รับประกันทุกอย่างบ่นี่
รับประกันทุกอย่าง
ครับผมอ่าครับยังอีกตัวตัวนี้แม่นบ่ป่ะนี่ มันเนี่ย
ตัวนี้สี่หมื่นห้า
ที่ตัวนี้บ่ครับ พี่น้องชมนะครับนี่ตัวนี้แม่นี่สี่ปัญหาท้องว่างเป็นเป็น
เพิ่นว่าเพิ่นทับโตมา
ทับโตมานะครับ
สามเดือนกว่า
ทับโตบาวันเนี่ยฮะเนาะ สามเดือนกว่าเฮาพี่น้องสนใจ ก็สามารถมาชมได้ที่สนามบ้านดอกไม้ หรือที่ติดต่อเบอร์โทรจากคุณ คุณป้าเฮานะครับใช้ต่อท่านเลยนะคุณป้า ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปดแปด
หนึ่งหกแปดแปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า อันคุณป้าหยังครับ
ซื้อเพ่นจ้ะ
ถือเพ่นจากบ้านใดครับ
อาสามารถ
อาจสามารถเอามันมาเด้อป้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
จ้า จ้า
เอาชมบรรยากาศครับสนามบ้านดอกไม้เฮา ครับชมบรรยากาศ สนามเฮานะครับ ว่าสวัสดีครับท่านได้ห้อยพอเพื่อใหญ่นะครับได้มาจากตัวละมือเนี่ย
แต่ตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียวเอาเปิดอยากเท่าไหร่แล้วนะ
สี่หมื่น
อยากสี่หมื่นเนาะเบิ่ง
อยาก
ไอ้งวดสาวเฮืองวดจังไหนครับ
ได้ลูกตัวหนึงแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วท้องว่างบ่นี่
สามเดือน
สามเดือนนะครับพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเป็นตัวไปเลี้ยง เอาพี่น้องสนใจกันเบิ่งกันนะครับเด้อ เบิ่งผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ได้ลูกตัวหนึงแล้ว ลูกสาวมันผมเอามาขายทีหนึงแล้ว
สี่สี่สิบบ่ครับท่าน
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
ห้าห้าสามแปด
ห้าห้าสามแปด ห้อยผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ห้อยผู้ใหญ่บ้านจากเบื้องสวงครับเอาพันหมาเดินผู้ใหญ่บ้านเด้อ
ครับ
เอาเอา ไอ้ก็ย่างต่อไป ชมไปเรื่อยๆครับ นี่คือบรรยากาศสนามบ้านหนองใหม่เฮา รายงานงัวให้พี่ให้น้องเขา โอ้ เจริญธรรมครับยายบ้านได้มาจักตัวละมื้อเนี่ย ได้มาเท่านี้บ่ เปิดเท่าไหร่ครับยาย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด พี่น้อง เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ต่อรองกันอยู่ทางพุ่นอยู่ ในบ้านลูกลูกแม่บ่ใช่บ้าน ลูกแม่โอ้ เบิ่งเอาครับนี่เป็นตะเลี้ยงนี่แม่ลูก หาสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดที่ไปส่งอำนาจเจริญ
ห้าสิบเจ็ดต่อรองได้อยู่บ่เจ้าบ้าน
แต่ตัวอะไรครับค่ารถนั่นละ
ต่อรองต่อรองได้เล็กน้อยเนาะเอาเจ้าบ้านฝากเบอร์โทรเด้อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสอง
ขายอยู่นี่ละงัวขายนี่ละ
อืมขายอยู่นี่ละบ่ได้ไปหอดบ้านเฮาหรอกเนาะ
ขายอยู่นี่แกเราเยอะแยะ
นี่ นี่ นี่คือเยห้อย ห้อยใหญ่พ่อใหญ่บ้านคุณนะครับจากเมืองสวงเฮานำหัวมาไถแลกเปลี่ยนซื้อขายกับพี่กับน้องเฮาขอบคุณหลายๆใหญ่
ครับครับ
มันหมานครับมันหมานอ้าว
ครับ ขอบคุณครับ
เออนี่ยางต่อที่วัด
ยางต่อยาง
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
แม่ลูกครับ
ไอ้เดี๋ยวมาจากโต
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่บ่นี่
ครับผม
โอ้ เป็นตะเลี่ยงมีตัวนี่เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
แปดสามครับ
อยากเท่าไหร่ก่อน
แปดสิบสามครับ
แปดสิบสามต่อรองไหนนะครับ
ครับต่อรองเลยครับ
ท้องอันว่างฮึทับแล้วนี่
ทับแล้วครับ
ทับแล้วทับทับหลอดหรือทับโตครับ
ทับหลอดครับ
ทับหลอดพอเด้
ยัง
พอ
เอเชียครับ
เอเค ครับผมเอาพี่น้องเบิ่งนะครับแม่สีแดง ให้เบิ่งถ่ายเป็นน้ำครับ เอา
ทับไปเดือนนึงแล้วครับ
ทับได้เท่าไหร่ก่อนอันคุณลุง แม่มัน
เดือนนึงแล้วครับเดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วนะครับเนาะเอามาเบิ่งลูกว่าโอ้
แม่นเบิดครับมูนี่แม่นเบิดครับ
แม่นหมดติเลย โอ้ เอาเฮ็ดไปครับคุณคุณลูกวิวิถีวิถีพาไป <laughs> เอา นี่แหละครับลูกมัน น่าเลี้ยงอยู่
แปดหมื่นสามครับ
แปดหมื่นสาม ตัวตัวสองตัวกับแม่นเดือดพะลุง
แม่นครับแม่นเบิดครับ
โอ้แม่นหมดเดียวตัวนั้นเปิดเท่าไหร่พะลุง
ตัวนั้นตัวไหน ตัวตัวนั้นตัวไหนตัวตัวไหน ครับผม ทับแล้วครับ
เอาพะลุงฝากเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรนะ
เบอร์เบอร์โทรนั่นนะคุณลูก
เบอร์โทรคนนะ
<laughs> เบอร์โทรนะลูก
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปดค่ะ
ศูนย์หนึ่งหกแปด
จ้า
อันลูกหลานอยู่อำเภอไหน
อยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้อำเภอเมืองเรียนประมาณนั้นลูกเด้ออ้าวเป็นยังบุญยังคุณไปพอกันยังต่อไปเด้อลูกเด้อ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ อืมตอนนี้ทางกัน ช่องวิถีผ้าไปกำลังยางสำรวจอยู่เอาเด้อลูกลูกบ้านบ้านเฮา
จ้า
<laughs> นี่ให้พี่น้องชมครับ ชมบรรยากาศสนามเฮา เออเออจูงไปพุ่นละครับจูงไปทางแดดพุ่นละ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ อันนี้ได้มาจากโตครับมือนี่ สองโต แม่ลูกคือ บ่บ่แม่น นะ งัวแม่สาวทั้งสองอันโตเลยครับอืม โอ้ตัวนี้แม่ใหญ่เป็นตะเลียงดีครับ บาซินถึงกระทบนี่ครับนี่ นะให้พี่น้องเบิ่งกันครับอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดนะครับพี่น้องเบิ่งได้อครับผมติดท้ายให้พี่น้องเบิ่ง เป็นนานาเลี้ยงซ้ำไหน เบิ่งแข้งเบิ่งขา ท้องบ้างอยุ่บ่ครับเนี่ยว่าบ่ทันได้ทับเป็นบ่ โอ้ปีเจ็ดเดือนนะครับ รับประกันหมดบ่ครับอืมรับประกันหมดนะครับมาเบิ่งเอานี่คือตัวที่สองตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ด งวดสีแดง นะครับพี่น้องเบิ่ง พร้อมเซิง อืมพี่น้อง หนาวไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงไปขุนเอาลูก เอาพี่น้องสนใจกัดโทรเบอร์ผ่าเบอร์โทรได้ครับคุณเนี่ย
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
จ้ะ
ห้อยหยังครับ
บ้านสว่าง
ฮะ
ไอ้หอยหมาน
ในในห้อยหมาน
จ้ะ
มาจากไสครับเอ้ย
จากบ้านสว่างจ้ะ
บ้านสว่างอำเภอ
คนใต้
โพนทรายเอาเอาเอามันมาเด้อเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ เอาชมบรรยากาศไปจับไปแล้วที่บ้านเด้อ รับรองบ่ได้ขายอยู่นี่ละบ่ได้เอาเมียบ้านดอก <laughs> ครับบ่ขายแพงกันวะ เอาว่างนี่กำลังซื้อกันอยู่สิครับนี่
เนี่ย
ต่อราคากันอยู่
อันเสียเสียได้แม่งตัวบุญเนี่ย
สามตัวนี่ครับ
ฮะ
สามตัวนี่
สามตัวนี่ตัวนี้ก็แม่นบ่
นั่น
โอ้ เบิ่งครับ
เจ็ดพัน
อันนี้ท้องว่างบ่ครับนี่ ท้องว่างพร้อมเสื่องเนาะ
มันทับเลยดิ
ฮะ
ทับเลยทับเลย
ทับทับโตคือทับ
เท่าขี้ไว้ครับ
เอส เค อืมพี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับ
นี่ครับ
เพิ่นหมื่นหนึ่งเพิ่นเดียวหมื่นห้า
เป็นได้ดิเป็นตา
เจอกันนะ
เป็นไหนครับเปิดเท่าไหร่นายห้อย
ไหนตัวไหนตัวน้อยบ่
เนี่ย
ตัวน้อยหมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน
หมื่นหนึ่ง
ต่อรองได้บ่
ต่อได้หมื่นหนึ่งครับ
ต่อต่อไปผู้ซื้อมาต่อได้หมื่นหนึ่งมานะ
เจอกันเนี่ย
หรือว่าได้ขาดทุนที่เสียตัน หมื่นหนึ่งอ่ะ <laughs> เอา
เจอกันเนี่ย ทำนั่นล่ะ
บ่อยบ่ได้
<coughs> ถ้าถ้าใน ในห้อยตันเนี่ยเท่าไหร่ตัวเนี้ยเปิดเท่าไหร่เนี่ย เปิดเท่าไหร่ตัวนี้ ฮะ สามหมื่นหกพันนะครับพี่น้องเบิ้ง เป็นตัวไปเลี้ยง อืม และนี่คือ งัวห้อยตัน นะครับ
มันเบิดไปซื้อไปตรงเมีย
เฮ้ยวัดจังไหนกัน
เอาเดี๋ยวจะต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อกันไปบอกฝากเบอร์โทรนะครับ ห้อย
ศูนย์แปด สามสามสามเจ็ดห้าสี่
ศูนย์แปดสามสามสาม
เจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์สาม
ห้อยตันจากเมืองสวงนะครับ อืมงัวเป็นเป้แล้วว่า สบายต่อกันต่อไปบ้านนี่
เออดันนะตุ๊ตาม
<laughs>
เอาขายเลย บ้านลงมาสี่สองเลย
นะให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศไป นะครับในสนาม ชมบรรยากาศ
เป็นไปตั้งอะไร
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
อันนี้งัวพ่อวันนี้
ครับ
โอ้ แม่ลูกที่พ่อ
ครับแม่ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าต่อรองหน่อยนะพ่อ
ครับ
ท้องว่างคือท้องผสมท้องว่างนะครับเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
ท้องว่างครับ
แยกก็ฟอนแยกลูกวะ โอ้ พี่น้องเบิ่งกันนะครับเด้อหน้าไปเลี้ยงแม่กันใหญ่ สีหมัก สีบักตาล สีบักตาลสุกลูกสีนวลๆนะครับเอาพี่น้องสนใจก็สามารถโทรมาได้ หาคุณพ่อนะครับคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์คุณพ่อหยังครับ
ปอเติง
พ่อเติง
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิครับเอาขอบคุณหลายๆพอเด้อเป็นจำนวนคุณมันหมานครับ นี่พี่น้องช่วงบรรยากาศไปเลยครับตอนนี้พี่น้องกำลังเข้ามา ไฟซื้อกับมาไฟขายกับมีนะครับกับเพิ่งกันไปนะครับหลายๆผู้หลายๆคน งัวกำลังเข้ามาครับกำลังเริ่มเข้ามา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สำหรับมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิเฮานะครับ ของครูมวลชนสเตชั่น ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมดูทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ